ะนั้นหลังจากอยู่ที่กรุงเทพแล้วปีพศ2499ก็ออกจากกรุงเทพมาออกจากกรุงเทพแล้วก็ยังไม่ขวัดท่ายังไม่ขวัดบานองโคไปดูปฏิปทาวัดต่างๆก่อนไปอยู่ยันสองแห่งด้วยกันแต่แหงดกันแต่ไม่ขอกล่าวในที่นี้เพราะเกี่ยวกับจริยา ในเมื่อเข้าไปอยู่ในวัดนั้นนั้นก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรทวัดก็มีกันอย่างเดียวคือสวดมนต์ท่องหนังสือสวดมนต์สำหรับไปสวดตามบ้านก็ททาวัดแล้วก็บิญธาบาตแต่สำหรับกรรมฐานที่เคยเจริญมานี่ก็ไม่เลิกแต่ว่าเจ้าของวัดเขาไม่ได้ทำกันก็อยู่ด้วยกันยากท่องเที่ยวไปในสองปีสองสามวัด เห็นว่าปฏิปทาไม่สมควรก็เดินทางกลับวัดบานองโคตอนนั้นพระอาจารย์เจริญเป็นเจ้าอวาดก็เป็นการปังเอญพอดีเมื่อเข้ามาอยู่วัดบนองโคแล้วใดสองสามวันก็เดินทางมาจังหวัดสิงห์ขอโทษเดินทางมาที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดเชนาทเยี่ยมพี่ชายที่นั่นขึ้นมาเดินทางกลับ ก็ทราบข่าวว่าพระอาจารย์เจิมตายพอดีไปตายที่จังหวัดสุพรรณบุรีอาตมาก็เตรียมการต้อนรับศพเมื่อทําศพเสร็จเขาก็เกณฑ์ให้เป็นเจ้า,าวาดก็คิดในใจว่าคนอย่างเราจะเป็นเจ้าวาดได้ยังไงทั้งนี้ก็เพราะว่าต้องการเอาจริงเอาจังกับพระพุทธศาสนาแต่คนอื่นเขาเป็นมา เขาวัดเป็นไปนตามปกติธรรมดาธรรมดาในเมื่อว่าไม่เห็นว่ามีใครถ้าเห็นเจาวัดเห็นเจ้าหลงพ่อป่านก็เลยรับแล้ว <c oughs> เป็นเจ้าว่าแต่เวลานั้นพระที่มีาวออโสก,กว่าตั้งแต่ 30, สามสิบพรรษาลงมาถึงยี่สิบพรรษามีตั้งเจ็ดอง <c oughs> ทุกท่านไม่ยอมรับแต่บอกว่าคุณเป็นมหาคุณต้องรับ ไม่ยอมรับแล้วก็คิดว่าเราจะอยู่กตฏิไหนดีก็คิดว่าถ้าอาจารย์เจิมท่านอยู่กตฏิหลวงพ่อปานในเมื่อถ้าอาจารย์เจิมอยู่ที่นั่นก็ไปบอกหลวงพ่อเล็กเพราะว่าขอหลวงพ่อเข้าไปอยู่ที่กตฏิหลวงพ่อปานก็แล้วกันเพราะเป็นกตฏิใหญ่ผมจะอยู่ห้องเล็กๆแทนหลวงพ่อเล็กานอยู่ห้องเล็กๆท่านบอกว่าถ้าฉันเข้าไปอยู่ที่นั่น ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นใครจะรับรองใครจะช่วยเหลือฉันก็นึกในใจว่าท่านเป็นผู้ใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็มีอายุพรรษาเกินกว่าสามสิบพรรษาและเก่งในด้นา่กรรมฐานมากท่านกลัวก็ไปหาพระอื่นพระอื่นก็บอกว่าผมไม่ยอมเข้าไปอยู่กูติแลงพ้อปานไม่ยอมอยู่แน่ ก็คิดในใจว่าในเมื่อสมัยก่อนเราเคยอยู่ถึงแม้ว่าจะไม่อยู่ประจำก็เคยเข้าไปนอนที่นั่นเวลานี้ในฐานะที่เราเป็นจเจ้าวาดก็จะต้องไปอยู่วฏิหลังนั้นเป็นการบังคับไปในตัวเสร็จเพราะไม่มีใครอยู่เมื่อเข้าไปจัดแจงุติเสร็จเรียบร้อยแล้วนอนห้องใน พอตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มเศษเศษก็ออกมาห้องนอกประตูปิดหน้าต่างมีง้แลโครงแล้วประตูห้องข้างในก็ปิดขณะที่นั่งบูชาพระคือมาบูชาพระได้จะนั่งกรรมฐา,านก็พอดีที่เสียงเปิดประตูข้างด้านในอารออกมาได้ยินเสียงดังกุฏิไม้หนามากกงถีมาก ช่างขึ้นไปยังได้แต่ว่าวันนั้นเสียงคนที่เดินมาโยบเพิ่นโยบโยบโยบโย,บ,ย,บ,ยบแล้วก็มายืนอยู่ข้างหน้าหลับตาก็มองเห็นลืมตาก็มองเห็นถามว่าท่านเป็นใครก็ท่านก็บอกว่าผมคือภูมิเทวดารักษาเขตวัดนี้ ท่านแต่งตัวชุดขาวนุ่งผ้าจงกระเบนขาวใส่เสื้อขาวสบายเฉียงขาวแถมผมก็ขาวแต่มือด้านขวางท่านแดงแชกแดงจัดมากแสดงว่ามีฤทธิ์มากแล้วถามว่าท่านว่าท่านมาทำไม,ท,ม,ท,มท่านก็บอกว่าเวลานี้ท่านเป็นเจ้าวาดขอเจดีมนต์ตั้งศาลร,รับถามว่ารับใคร ท่านบอกว่ารับรองผมเขาคิดในใจว่าสาลเนี่ยเขาตั้งกันว่าที่ข้างสลาสารพระภูมิไีตั้งเจ็ดแปดหลังก็เลยบอกว่าสาลนั้นมีเจ็ดแปดหลังไปอยู่ก็ได้นี่ท่านบอกไม่ได้หรอกต้องยกให้ท่านให้ท่านใหม่ก็ถามว่าเมื่อก่อนนี้อยู่ที่วัดนี้มาตั้งหลายปีทําไมไม่ต้องยกสารพระภูมิท่านก็บอกว่าเวลานั้นท่านไม่ได้เป็นจเจ้าวาด เวลานี้เป็นญาวาดต้องยกสารพระภูมิรับรองผมแต่ท่านก็พูดต่อไปว่าแม้แต่หลวงพ่อปานทีาา่เบื่อใจของท่านยังเกรงใจผมถ้าท่านทําไมจะไม่เกรงใจผม,มั่งหรือก็นึกในใจว่าพระภูมิพุพทธเทวดาความจริงเทวดานี่เราก็เจอมาทุกชั้นแต่ว่าพมมธเทวดาที่แสดงอำน,นาจแบบนี้ไม่เคยเห็น เลยถามว่าถากว่าไม่ยกจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมถ้าบอกว่าถ้าไม่ยกศาลวันพรุ่งนี้จมูกข้างขวาจะให้ใจไม่ออกถึงเวลาห้าโมงเย็นแต้ววันพรุ่งนี้ยังไม่แล้วต่อไปยังไม่ยกอีกวันมะรืนนี้จะห้าโมงเย็นจมูกข้างซ้ายจะไม่ให้ใจไม่ออกอีกข้างหนึ่งท่านต้องหายใจทางหลอดคอ วันต่อไปห้าโมงเย็นถ้ายไม่ยกไม่ยกอีกลอยคอจะให้ใจไม่ได้แล้วแต่ทั้งกันเลยบอกว่าคนที่จะยกสารนะะมีได้คนเดียวนะคือในโต๊ะคำว่าในโต๊ะนี่เป็นคนแก่มากแล้วเป็นคนจะเิกรรมาฐานเก่งเป็นโรคิษ์น้ำพ่อปาน <c oughs> อยู่ไกลาจากวัดไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรจะให้คนอื่นยกไม่ได้ ก็เลยบอกกษัตรว่าเอาอย่างนี้ก่นแล้วกันให้เรื่องที่พูดมันเป็นจริงซะก่อนถ้าเรื่องที่พูดเป็นจริงทั้งสองวันจะยอมแพ้และจะยกถ้าถ้าเรื่องที่พูดไม่เป็นจริงก็ไม่ยอมยกถ้าบอกท่านก็นยกมือไหว้อมไม่เป็นไม่ไปเป็นไรครับในเมื่อท่านต้องการอย่างไรก็นนได้ถ้าท่านจะรู้ลทธิ์ของผมแล้วท่านก็หายไป เมื่อทายท่านหายไปแล้วอาตมาก็ไม่ได้สนใจอะไรตั้งใจบูชาพระตามปกติตั้งเจริงกรรมฐา,านขณะที่จะริงกรรมฐา,านก็เห็นน้องพ่อปานท่านมาท <c oughs> ่านบอกว่าคุณพุทธทวดาเขาบอกทําทตามเขานะถามว่าทําไมถึงขอรับฉันเองก็ยังเกรงใจเขาคุณก็ควรจะเกรงใจเขา ก็เลยบอกว่าสัญญามีอยู่ครับถ้าเขาทําตามสัญญาได้ก็แสดงว่าเขามีที่จริงเขาก็จะช่วยผมได้จริงฉะนั้นทางว่าสัญญาเขาทําไม่ได้ผมก็ไม่ยอมรับไ,ไม่ยอมรับนับถือถ้าทําได้ยอมรับนับถือถ้าบอกว่าพุมเทวดาองค์นี้เนี่ยเขาเป็นพระอริยเจ้านะ เขามีฤทธิ์มีอำนาจมากถ้ามีความดีมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ <c oughs> ผมขอปฏิบัติตามสัญญาแลวพ่อปานท่านก็หายไปพอรุ่งขึ้นเชา้าเวลาฉันอาหารเชา้าเมื่อฉันเสร็จหลวงพ่อเล็กท่านก็ถามว่าเมื่อคืนนี้ผมมธเทวดาเขามาหาใช่ไหมถามว่าหลวงพ่อรู้ได้ยังไงครับท่านท่านก็บอกว่าเขามาหาหฉันเขาบอกเขาไม่บอกเธอแล้ว แต่เธอยืนยันกับเขาว่าต้องแสดงอย่างใดอย่างหนึ่งให้ปรากฏก่อนเธอยินยอมเรายอมรับทางที่ดีในะยอมรับเขาดีก,กว่าก็เลยบอกว่าคนอย่างผมมีความจําเป็นอย่างยิ่งการจะยอมรับอะไรใครนั้นต้องแสดงต้องให้ปรากฏเหตุซะก่อนถ้าเหตุและผลยังไม่ปรากฏเพียงใดยังไม่ยอมรับ ขมุขเล็กแต่เห็นบ้าบ้าบวมทังเลยไม่ว่าอะไร <c oughs> ในที่สุดวันนั้นเวลาห้าโมงเย็นจะหมูกข้างขวาให้ใจไม่ออกตึงเป่งเอามืออดุดอีกข้างหนึ่งดันลมก็ไม่ออกคิดว่ามาหนึ่งแล้วพอรุ่งขึ้นวันหนึ่งเวลาห้าโมงเย็นจะหมูกข้างซ้ายให้ใจไม่ออก คราวนี้คิดว่าท่านเอาแน่ก็ยอมแพ้เมื่อถึงเวลาบูชาพระจุดธูปบูชาพระแล้วก็บอกว่าเชิญพระครูมาพบท่านก็มาพบท่านถามว่าว่ายังไงบอกยอมแพ้ถ้าเก่งอย่างนี้ยอมแพ้แล้วจะช่วยอะไรได้ไหมถ้าบอกจะช่วยอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้าสิ่งนั้นไม่เกินความสามารถ ขอท่านจงอย่าคิดว่าเทวดาก็ดีพรมก็ดีนาว้าก็ตามเนพระอริยก็ตามท่านจะช่วยได้ทุกอย่างถ้าสิ่งใดไม่เกินความสามารถสิ่งนั้นช่วยได้ถ้าสิ่งใดเกินความสามารถสิ่งนั้นก็ช่วยไม่ได้ก็เป็นว่าตกลงว่าพรุ่งนี้จะไปให้ตาโตทำสารก็เลยให้ใจออกโลกอสองข้างทันทีแล้วท่านก็หายไป พอตกขึ้นมาตอนเช้าก็เขียนจดหมายไปให้โยมโตะให้เด็กไปให้พอเด็กไปเรียกลุงโตะลุงโต๊ธรรมหาให้จดอันล้ำจดหมายมาให้ลงุงโตะก็บอกว่าไปบอกธรรมหาเถอะเมื่อคืนนี้ภูม,มิเทวดาเขามาบอกแล้วผมกาลังทําฉันกําลังทาําศาลแต่วันพรุ่งนี้จะไปยกให้เป็นอันว่าโยมโตะก็เก่งมากหลังจากนั้นมายก ตามวิธีวงสวงเสร็จตามกิธีกรรมของหลวงปูปันทุกเสี่งทุกอย่างก็เป็นไปในความสงบเป็นไปด้วยความสะดวกนีน่ระบรรดาท่านพุทธบริษัทเรื่องสารพระภูมิคนที่เชื่อก็มีไม่เชื่อก็มีถ้าตามาเองก็เป็นคนไม่ค่อยเชื่อแถมเถียงกับพระภูมิซะด้วยแต่สารพภูมิก็สามารถสแสดงฤทธิ์ได้ ในเมื่อท่านสนแสดงฤทธิ์ได้แล้วก็ต้องยอมรับจำแพ้คนต้องพูดตรงไปตรงมาเราเอาความเป็นจริงกันทีนี้ต่อไปมาอยู่ที่วัดบรันรโควีนั้นก็มีพระเริ่มขบวนเมื่อเขามาฝากให้เป็นหน้าก็บอกว่าจะต้องบวชถึงสามัญศานะถ้าใครจะบวชไม่ถึงสามัญศาก็ไปบวชวัดอื่น ถ้าบวชที่นี่ต้องบวชถึงสามรรษาก็เป็นว่าพ่อแม่และคนที่จะบวชเขาก็ยอมรับมีพระบวชใหม่ปีนั้นประมาณแปดองการทีบ่บวชสามรรษาน้บรรดาทา่านพุทธบริษัทพระที่บวชเข้ามาบรรษาแรกรรษาเดียวนะ่ะยังไม่รู้อะไรมากยังไม่มีความเข้าใจว่าตนเองเป็นพระ ความรู้สึกยังเป็นคราวาสเต็มร้อยเปอร์เซน์พอพรรษาที่สองจะมีความรู้สึกว่าเราเริ่มเป็นพระพรรษาที่สามอารมณ์จะดีขึ้นเวลานั้นก็ไม่ได้สอนกรรมฐานเป็นแต่เพียงแนะนำการสวดมนต์ให้ตั้งจิใจสวดมนต์โดยเฉพาะเวลาสวดมนต์ก็ว่าจะช้าไม่ต้องเร็วนักให้ตั้งใจว่าทุกคำให้รู้ทุกคำไม่ว่าเราว่า อันคือคือเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวเสร็จเพราะการสวดมนต์มีสมาธิถึงขั้นอุปจาระสมาธิแล้วก็สอนนักธรรมการสอนนักธรรมก็ไม่ได้ตั้งโรงเรียนเพราะโรงเรียนอยู่ที่วัดบรรพแหนแนะนํากันเวลาหลังจากสวดมนต์เย็นเสร็จกับเวลาหลังจากสวดมนต์เช้าเสร็จ แ้าถ้อยคําในการปกครองพระเวลานั้นก็ไม่มีการตรนิกใครเวถือว่าการการวันสวดมนต์ทุกวันถือว,ว่าการเป็นการประชุมให้ถือว่าเราประชุมกันทุกวันใครจะขาดไม่ได้เว้นไว้แต่ป่วยหรือมีกิจจะเป็นจริงๆให้บอกก่อนเ <c oughs> วลาหลังจากสวดมนต์เสร็จแนะนำแนะนําวิชาการเสร็จ ถึงแม้ว่าใครจะทําผิดก็ชมว่าทําดีว่าทุกท่านเป็นคนดีเวลานี้ดีกว่าเป็นฆราวาสมากองค์นั้นถึงแม้ว่าจะพลาดไปนิดหนึ่งก็ยังถือว่าดีองนี้พลาดไปหน่อยหนึ่งก็ถือว่าดีแต่ความดีถ้าทางที่ดีแล้วคนจะทรงความดีให้มันครบทวนใช้ความดีตลอดเวลาสามัญษาไม่เคยดุพระไม่เคยว่าพระ มีแต่ชมแต่ก็พูดเรื่องที่เขาทำไม่ถูกใครทำไม่ถูกก็บอกว่าทำอย่างนี้มันไม่ผมไม่ถูกนะคุณนะเพราะเราเป็นพระในพุทธศาสนาทางที่ดีแล้วก็ควรจะทำให้ถูกให้ค,ครบเพราะว่าเราเป็นปูชนียบคุคคลเป็นคนที่จะบ้านคำไหว้ยอย็าลืมว่าก่อนที่เราจะเข้ามาบวช แต่ใช้สัพพานิพานัสสะสัจิกิริยายะเอตังกาสาวังเอตวาเพื่อแปลเป็นใจความบ่าเราขอรับผ้ากาวสาวพัดมาเพื่อทำให้แจ้งถึงรานิพนั <c oughs> พน์พระนิพันธ์เราจะทำให้แจ้งหรือไม่แจ้งก็ไม่สำคัญถ้าทำจิตใจของเราให้แจ้งก็แล้วกันคำว่าทำจิตใจให้แจ้งคือทำใจให้สบายเราจะตัดราคะความรัก ให้เด็ดขาดตัดโลภะความโลภให้เด็ดขาดตัดโมหะความหลงให้เด็ดขาดตัดความโกรธให้เด็ดขาดมันเป็นไปไม่ได้ต้องค่อยๆทำค่อยๆยับยัง้งมันมีขึ้นมาถ้าเผลอก็ปล่อยมันถ้าคอยยับยั้งไ่้คอย,ยับยั้งไว้โลงความพระทั้งสามบรรสาเนี่ยที่บททุ้นดีจริงๆ ยอมรับนะือว่าดีจริงๆมีความประพฤติเรียบร้อยการงานทุกอย่างถึงเวลาเช้าทําวัดเสร็จสั่งพระจาวัดนอนนอนหรือไม่นอนก็ตามใจก็ตามสบายแต่เวลาหลังเที่ยงลงมือทำงานซ่อมแซมบุรณะประสังขอนวัดตามที่ควรจะทำพระก็ดีจริงๆไม่ต้องตีระรังถึงเวลาหลังเที่ยงเสร็จพอถึงเที่ยงเป่ง ธอก็มาพร้อมกันถามว่าทำอะไรครับวันนี้คอยบอกมาเมื่อสั่งแล้วเธอก็ทำงานเสร็จทุกอย่างในเวลาการผ่านไปด้ครบหนึ่งปีก็เบื่อในความเป็นเจ้าวาดขอลาออกจากเจ้าหน้าเพอเจา้าหน้าเพอเขาจะคุณเขียวเทวพออาจารย์มหาเทพ <c oughs> จะมาแต่เ้าหนําเพอก็ดีจริงลาออกก็ให้ออก แต่ว่าขอให้รักษาการไปก่อนกว่าจะได้คนแทนพอต่อมาเวลาสองสามเดือนปรากฏว่าท่านมาที่วัดก็คิดในใจว่าท่าคนคงจะมาประชุมสงฆ์จะตั้งใครคนใดคนหนึ่งให้เป็นเจ้าวาดแทนแต่เปล่าท่านมาหาเป็นส่วนตัวและส่งเสืิอจะบักหนึ่งเป็นกราตั้งเจ้าวาดใบที่สอง ก็ถามว่าพระเดชพระคุณทำไมทำอย่างนี้เารับท่านบอกว่าฉันชอบใจแบบนี้นี่ชอบใจคนอย่างคุณนั่นแหละมันตรงไปตรงมาแบบนี้ฉชนชาบฉันชอบใจเลยบอกว่าทัาผมทำผิดท่านบอกถ้าเธอทำผิดผมก็ลงโทษคุณทำผิดน่ผมก็ลงโทษต้องลงโทษกันถ้าทำดีก็ยกย่องสรรเสริญ องนี้พูดตรงก็ยอมรับนัะถือตั้งก็เลยรับเขาไว้ตอนนี้ก็มาพูดถึงวัดหลังจากหลวงพ่อปานตายไปแล้วคนเกือบไม่รู้จักวัดมันใช้เวลาหลายปีหลวงพ่อปานตายพอศ .2484 เวลานั้นเป็นพวันพศ .2492 หลายปีคนก็จะลืมวัดบานองโค เห็นงานประจำปีมีคนจ้องจ้งจ้องจงไม่กี่คนนักเกือบจะนับคนได้มีทิเกณฑ์หนึ่งโรงมีวิพาทหนึ่งวงชาว่ายเ็านำอาหารมาให้มีรายได้จริงๆไม่เกินสองร้อยบาทก็คิดในใจว่านี่ทั้งพ่อปานตายไปแล้ววัดสุดสรงขนาดนี้จะรือการที่วัดสุดโ่มไปขนาดนี้เพราะกำลังใจคนในวัดสุดส่ง ยังเริ่มต้นใหม่อารูปหลวงพ่อปานลงเรือประกาศท่านบรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบว่านี่หลวงพ่อปานวัดบ้านองโควันนั้นวันนี้จะมีงานวัดขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทไปกันเขาเป็นที่หน้าอาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทใน,นเมื่อพ่อปานลงเรือจากหน้าวัดกว่าจะถึงตลาดบ้านแผนนี่ถึงเวลาเที่ยงวัน คนบานองโคเองน่ะแหละเรียกไปทําบุญก็เลยบอกว่าไม่ที่มาเรียองไรมาประกาศให้ทราบก็บอกว่าเขาจะทําบุญพอไปถึงเจ้าเจ็ดต้องจอดอยู่ที่เจ้าเจ็ดถึงสามวันคนมาทําบุญไม่ขาดไปถึงอำเภอบางบมาก็ต้องอยู่ในเขตเอำเภอบางบามาอีกสิบห้าวันหมุนไปหมุนมาหมุนมาหมุนไปนึกในใจน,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 นี่อะไรกันนะ เราไม่ได้มาได้ไรเพียงแค่ใช้เครื่องขยายเสียงมาประกาศให้คนรู้จักหลวงพ่อปานเป็นน้ำว่าคนสุพรรณบุรีมีความเคารพในหลวงพ่อปานมากและคนผ่านมาทั้งหมดทุกคนลงมาในเรือเห็นว่าปานแล้วก็คนแก่ถึงก็ร้องไห้ลืมหลวงพ่อปานไปแล้วว่าเวลานี้ลืมไปแล้วไม่มีใครก็พูดถึง,งพ่อปานเลยต่างขนต่างคนต่างบูชาพระจุฑาจุดเทีทททยงเขาใช้เวลากันนานหน่อย ขาจะถวายสตางค์ไม่ถวายสตางค์แล้วมันจะสนใจต้องการอย่างเดียวให้คนจัให้คนนึกถึงพระปานเขาไว้นี่ก็ใช้เวลาหนึ่งเดือนเคโฆษณาแค่เขตวัดแค่เขตจังหวัดสพนนุพรรณนันหนึ่งเดือนผล <c oughs> ที่พลอยได้จริงๆเวลานั้นก็เป็นเงินสามหมื่นบาทเวลานั้นสามหมื่นบาทก็มากมายเหลือเกิน เมื่อได้มาเงินมาสามหมื่นบ,บาทก็มาเห็นว่าหอสมบันเก่าจะพังคําว่าจะพังหมายความว่าพ,พ่านท่านตั้งไว้บนคานไอ้คานมันผุนลวงพ่อเล็กทั้านงงเลยมานั่งดูทุกวันก็คิดว่าคิดว่าถ้าคานนี่ผุไอ้หอสมบัก็ล้มลงก็เลยสั่งเลือหอสมบทําทใหม่ที่ปรากฏในปัจจุบันถ้าเป็นคอนกรีต หลังจากนั้นบรรดาท่านพุทธริษัทก็ไม่มีอะไรมากทอนนี้มาเรื่องของทายกไปเข้ามาเป็นจเจ้าว่ายไปค้นบัญชีนะว่าคลี่บัญชีเก่าๆปรากฏว่ามีบัญชีฉบับหนึ่งต้องพ่อปานเขียนด้วยมือตอานเองเงินเขาท่านฝากคนนั้นไว้เท่านั้นเท่านี้บาทรวมความแล้วเงินประมาณสักสี่หมื่นบาท ฝากเขาไว้ก็เรียกายเชิญเขามาถามมาถามว่าเงินน่ะน่าเก็บไว้ใช่ไหมเขาบอกว่าใช่เวลานี้ยังเหลือปากเขาบอกว่าเหลือก็ถามว่าถ้าจะนาเงินมาสร้างวัดจะได้ไหมเขาบอกว่าได้แต่ต้องบอกล่วงหน้าเจ็ดวันทั้งนี้เพราะอะไรค่าเงินไปกู้ให้การใช้เวลาตั้งสิบปีกว่าในบรรดาแต่พุทธบริษัท เงินกู้มันก็มีดอกเบีย้ยมากแต่ว่าเขาไม่เคยคิดดอกเบีย้ยให้ก็ไม่เป็นไรก็บอกเขาเป็นข่าวว่าเวลานี้ต้องการเงินเท่านี้แล้วไปบอกร้านนเฉลิมก็คุณนายคุณนายวงพัญญาว่าตอนนี้ไปจะบรละไปสังขนวัด ถ้าจะสั่งของเป็นสินเชื่อตามเดิมจะให้ไหมสมัยนะั้นน้พระปานสั่งที่นั่นเขาบอกว่าได้ก็นําเงินมาสร้างหอสดมนตแต่ว่าบรรดาท่านพุทธริษัททุกคนโปรดทราบเสี่งนี้เนี่ยที่ต้องเป็นศัตรูกับทายกทายกต่อหน้าท่านพูดดีมากแต่รับหลังท่านไปพูดบอกว่าไอ้หมาตัวนี้มันมาจากไหน เงินทองอันนี้เก็บไว้ตั้งนานแลว้วไม่มีใครมายุ่งเพราะไอ้หมาตัวนี้เข้ามาเป็นเจ้าวาดมันก็มายุ่งทวงเงินทวงทองเขาคิดจะฆ่าบางังจะทำร้ายจะนั้นบางจะทำร้ายอย่างนี้บงังเขาพูดที่อื่นก็มีคนมาบอกให้ทราบก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรฉันทําตามหน้าที่ฉันจะตายก็ตายไปเถอะแต่เวลาพบหน้าเขาเขาพูดดีเวลาเขาไปกินเหล้าเมาที่อื่นเขาพูดร้าย ก็ถือว่าเขาด่าไม่ได้ยินก็แล้วไปถ้าด่าได้ยินก็คงไม่ด่าตอบก็ทำงานตามหน้าที่เรื่อยไปอันนี้การอยู่ที่วัดบันโคมีสิ่งอัศจาจย์อีกอย่างหนึ่งคือนั่นคือว่าไม่ขึ้นวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเวลาตีสี่ลุกขึ้นมาเจริญกรรมฐาน แ่่วพอลุกขึ้นมาไม่ทันจะเริงกรรมฐานเห็นที่หน้าประตูท่านบนบนเรียกวประตูบนบนประตูขึ้นไปมีแสงขาวๆก็ถามว่าใครก็มีเสียงต่อว่าฉันคือพระพุทธจินราราชจังหวัดพิษณุโลกก็ก้มลงกราบถามว่ามายังไงเขารับเพราะว่าฉันจะมาอยู่ด้วย ก็ยอมรับท่านเขาจดโทษจุดเทียนคิดว่าท่านยะมันอยู่ด้วยกําลังขขงฤทธิ์ด้วยกำลังของบารมีตอนนี้ขนาดนด้กลังสร้างกําลังสร้างหอสุดเหมือนก็ต้องการไม้ไม้พื้นอย่างไม้พื้นไม่ตรงนี่ต้องใช้ไม้คิดว่าถ้าซื้อที่ตรงนั้นก็จะแพง ถ้าไปเชื่อมในสถานที่เขาเลื่อยไม้ขายโดยตรงคือสายใหโสมเขตอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีที่นั่นจะถูกถก,ก็นำเรือไปนำรถยนต์ไปลำเดียวรถยนต์ก็ยาวประมาณสี่สิบฟุตเพราว่าถ้าคิดว่าถ้าได้ไม้มาก็จะบรรทุกรถยนต์แต่ว่าบรรทุกไม่ไหวก็จะเช่าเรือต่อเขาพอไปถึงตลาดบางลี่ มีเรือลำหนึ่งของวัดราชบุรณะจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังโฆษณาบอกบุญญาติโยมพุทธบริษัทสร้างรอยพระพุทธบาทเรือกัตมาก็ไปจอดอีกด้านหนึ่งของโปะถอดโพะเดียวกันคนละด้านซึ่งขยายเสียงก็ไม่มีไปเพราะไม่ได้ตั้งใจไปเรื่อร พอจอดอยู่ไปเดี๋ยวเดียวก็มีคนสี่คนเป็นผู้หญิงอายุผู้ใหญ่มากแล้วเป็นคนไทยสามคนเป็นคนจีนหนึ่งคนแบกถาดทองเหลืองมาเป็นแบกขันรองหินมาสวยมากมาถึงก็มาแวะที่เรือถามว่าโยมจะลงมาทําไมอ <c oughs> ยงก็บอกว่าฉันจะมาทําบุญจ้ะคระบโยมลำนอนเขาเลยไล่ทองเหลืองทองขาวเาไปหล่อพุทธบาท เลยลำนี้จะมาซื้อไม้ไม่ได้หรออะไรหรอกถ้าอยจะทำบุญก็ทำบุญกับลำนอนลำนอนเถอะยมก็บอกว่าลำนอนทำแล้วพิดว่าลำนี้ทำด้วยสามคนก็กลับไปแ้่ก็เป็นการบังเอิญอย่างยิ่งู้หญิงคนที่เป็นจีนอายุป,ประมาณหกสิบปีโยมเธอไม่กลับกลับจอนถามว่า แกก็ชวนคุยวัดนี้ไม่สร้างอะไรบ้างหรอือก็ตอบก็แอกว่ายังไม่มีการสร้างอะไรพูดไปพูดมาแกก็ชวนคุยนยนานก็เลยนึกขึ้นมาได้บอกว่าคิดว่าจะสร้างเหมือนการคือจะสร้างพระวสิตินราชตั้งแต่ประมาณยี่สิบนิ้วแต่คิดว่าอีกสามปีจึงจะสร้างปีนี้ยังไม่สร้างญาติโยมก็เลยก็เธอก็เลยบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน อยู่สามปีสร้างก็ไม่เป็นไรเันขอฝากขักนกบผ่านไปด้วยแล้วเงินยี่สิบาทเป็นค่าเป็นค่าสร้างอาราบันดาท่านพุทธบริษัทเช่งสัญญาณบอกหมดเวลาปรากฏแล้วขอหยุดก่อนขอรความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนกจนผู้รับฟังทุกท่านสวัสด,ดี